Happy New Year นะคะ Happy New Year ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันปีใหม่นะคะ Relax Pool ก็มีกิจกรรมเล็กน้อยให้น้องๆทุกคน ก็จะมีกิจกรรมชาเย็นเป่าดีได้ดีนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่ากิจกรรมเหล่านี้เป็นยังไงมาดูกันเลย
หุยนี่ทำอะไรนี่ทำอะไร
สัก
ไม่ใช่ไม่ใช่
สักเบือ
นี่ทำอะไรนี่ทำอะไรนี่ทำอะไร
กระหังเหรอหาง
ไม่ใช่
หาง
เออนี่เป็นอะไร
จิ้งจก
ไม่ใช่ไม่ใช่
จิ้งจกกระต่าย พี่ใหม่เองจ้า
สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับกิจกรรมของ Relax Pool นะคะ ส่วนปีใหม่เนี้ยก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะคะ ปีที่ผ่านมาอาจจะแบบมีกระท่อนกระแท่นกันบ้างนะคะ แต่ปีใหม่เนี้ยปีใหม่ก็หวังว่าจะเป็นปีที่ทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขแล้วก็สมหวังทุกๆอย่างนะคะ เป็นปีที่ดีต่อๆไปค่ะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย